ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรม อาสวะกิเลสนั้น หมายถึงสิ่งใด ก็หมายถึงเครื่องหมักดอง ภายในจิตใจนั่นแหละ ที่มันคลุกกลุ่นอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละ แล้วก็ให้ทุกข์ให้โทษ ให้ความทุกข์ตมอยู่ในหัวใจของเรานั่นแหละ นั่นแหละคืออาสวะ กิเลส มันเป็นอย่างนั้น มันคลุกกลุ่นอยู่ในใจ โดยไม่ต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกมากระทบเลย ไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในภายนอกมากระทบแม้แต่อย่างใดเลย แต่มันสามารถ ให้บีบคั้นจิตใจ ให้ทุกข์ทรมานจิตใจยิ่งนัก สามารถที่จะให้ทุกข์ ทรมานจิตใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวล่ะ อาสวะกิเลสมีอะไรบ้าง อาสวะ แห่งความรัก เรื่องความรักก็ได้ อาสวะ แห่งความกำหนัดยินดี กำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั้นเป็นต้นนั่นแหละ อาสวะแห่งความโกรธ ความคับแค้นใจ นี่แหละ อาสวะแห่งความหลง ความเม่อลอย จนทำให้เกิดความทุกข์ใจทรมานใจก็ได้ นี่แหละ อาสวะแห่งความโลภ ความโกรธความหลงความทะยานอยากต่างๆในหัวใจนั่นแหละ มันสามารถที่จะคลุกกลุ่น ยามเวลาเราอยู่ตามลำพัง หรือผู้ปฏิบัติเนี่ย ถ้าญาติโยมก็อยู่ทางบ้านอยู่ตามลำพังเนี่ยอยู่คนเดียวเงียบๆนี่แหละ มันก็คลุกกลุ่นขึ้นมาเลยล่ะ แล้วก็ทุกข์ทรมานใจอย่างยิ่ง ถ้าหากผู้ปฏิบัติธรรมล่ะ วิเวกภาวนาอยู่คนเดียวนั่นแหละ มันก็สามารถที่จะคลุกกลุ่นขึ้นมาได้ จนทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใจ เป็นทุกข์ใจ นั่นแหละ อาสวะกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ทำให้จิตใจเรา ทุกข์ทรมานใจทั้งสิ้น ซึ่ง เราจะละวาง เราจะปล่อยวางมันได้นั้น ต้องอาศัยอำนาจ ของสติภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาภาวนา อยู่ในจิตใจของเราล้วนๆนั้นนั่นแหละ กำหนดรู้พิจารณา กำหนดรู้พิจารณา ตอนที่อาสวะกิเลสมันทำงานอยู่ในใจนั่นแหละ ในขณะที่มันคลุกกลุ่นขึ้นมา ภายในจิตใจนั่นแหละ เราก็กำหนดรู้พิจารณา ด้วยความเพียรพยายาม ไม่ลดละ กำหนดรู้พิจารณาสลายปล่อยวางเรื่อยไปนั่นแหละ เราจะต้องตั้งตบะธรรมขึ้นมา ตบะธรรมตบะเดชะ คือความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้น สติปัญญาของเรานั้นนั่นแหละ เราจะต้องรู้จักตั้งตบะธรรม ตบะเดชะ ความเพียรพยายามขึ้นมาภายในหัวใจของเรานั้นนั่นแหละ เรียกว่าเราคือตบะธรรมเราคือความเพียรพยายาม เราคือความอดทนอดกลั้นเราคือสติปัญญา จะต้องไม่ยอมดับ ตราบใดที่อาสวะแห่งความรัก ความ ชังความโกรธความเกลียดความลุ่มหลงความทะยานอยาก มันยังทรงอยู่ในหัวใจของเรานั้นมันยังคลุกกลุ่นอยู่เช่นนั้น เราคือความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นสติปัญญาจะต้องไม่ยอมดับไปจากใจให้จำไว้ แล้วเราถึงจะทำลาย กิเลสอาสวะ ให้เบาบางหมดสิ้นไปจากดวงใจของเรานั้นได้ นั่นแหละให้เข้าใจอย่างนั้น ให้เข้าใจว่าอาสวะกิเลสเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยที่ว่าไม่ต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกมากระทบก็ได้ แต่มันสามารถที่จะคลุกกลุ่นขึ้นมา ในยามเวลาที่เราอยู่ตามลำพังนั่นแหละ มันน่ากลัวมาก นี่แหละ อาสวะกิเลสเนี่ยแหละ มันบีบคั้น ให้คนเราเนี่ย ในยามเวลาอยู่คนเดียวตามลำพัง อยู่ตามลำพังคนเดียวนั่นแหละ มันอาสวะกิเลสเนี่ยมันสามารถที่จะบีบคั้นให้คนเนี่ยฆ่าตัวตายผูกคอตายได้ คิดดูเอาก็แล้วกันมันมีโทษมาก มันคลุกกุ่นขึ้นมา โดยที่เราอยู่ตามลำพังนั่นแหละมันคุกกุ่นขึ้นมาโดยไม่ต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกมากระทบเลยอ่ะ มันคุกกุ่นขึ้นมาแบบโอ้โหแบบ หนักหนาสากันมาก เราจะต้องอาศัย อำนาจภาวนาอย่างเดียวเราถึงจะละมันได้ เราจะต้องเจริญภาวนามยปัญญา สติภาวนาสัมปชัญญะภาวนา ไม่ลดละความเพียรพยายามนั่นแหละแม้แต่ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่เนี่ย ผู้ที่ปฏิบัติเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำเนี่ย นี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน อาสวะกิเลสเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานขึ้นมาโดยไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยอ่ะ มันทำงานขึ้นมาเนี่ยโอ้โหขนาดเรามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อยู่นะ คิดดูดิ สติสัมปชัญญะแทบล้มละลายอ่ะ ใจนี้แทบล้มละลายอ่ะสติปัญญาไม่รู้ เบอร์หายไปไหนก็ไม่รู้ล่ะ กว่าที่กิเลสอาสวะมันจะดับไปจากใจคิดดูเอาก็แล้วกัน หากว่าเราไม่เข้าใจ ตั้งตบะธรรมตบะเดชะขึ้นมาในจิตใจของเรานั้นน่ะ เราไม่ยอมตั้งความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นขึ้นมาให้แก่งกล้าขึ้นมาเนี่ย มันจะดับไปไม่ได้ ในข้อเนี้ยเวลาอาสวะกิเลสมันทำงานขึ้นมาในหัวใจของเรานั้น เราจะต้องซาบซึ้ง ในบทธรรมะข้อนี้เลย มีบทธรรมะข้อหนึ่งซึ่งเราจะต้อง แจ่มแจ้งให้ได้ ที่ท่านบอกไว้ว่าขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยิ่งเห็นไหม เรามีขันติเป็นหลักไปก่อน ขันติปรมังตโปตีติขาขันติคือความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นขันติคือความอดทนอดกลั้นนั่นแหละเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง หมายถึงขันติ ความอดทนอดกลั้นนั้น ต้องเป็นเครื่องหนุนสติปัญญานะ ต้องเป็นไปเพื่อหนุนสติปัญญาในการสติปัญญาก็กำหนดรู้พิจารณาสลายปล่อยวาง อาสวะกิเลส ที่มันคลุกกลุ่นขึ้นมาในหัวใจของเรานั้นนั่นแหละ กำหนดรู้พิจารณาจดจ้อง พิจารณาไม่ลดละความเพียรพยายาม คือความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะเดชะ อดทนอดกลั้น เพื่อสิ่งใดก็เพื่อความเพียรพยายามนั่นแหละ อดทนอดกลั้น เพื่อความเพียรพยายาม และความเพียรพยายามนั้นก็ เพื่อสติปัญญานั่นแหละสติปัญญาก็กำหนดรู้จดจ้อง พิจารณา อาการที่มันคลุกกลุ่นอยู่ในใจนั่นแหละ หรืออาการที่มันทุกตมอยู่ในหัวใจนั้นนั่นแหละ อาการที่มันทุกตม หรือคลุกกลุ่นขึ้นมานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น คลุกกลุ่นเพราะความรักความชังความโลภความโกรธความหลงหรือความทะยานอยากต่างๆก็ตามนะ มันคลุกกลุ่นขึ้นมานั่นแหละ เราก็จดจ้องสติปัญญา กำหนดรู้พิจารณาความเพียรความอดทน ความเพียรความอดทนก็ เป็นตบะเดชะ หนุนหลังสติปัญญาอยู่เช่นนั้นแหละ เมื่อตบะธรรมเราแก่กล้า มีพลังแก่กล้าขึ้นความเพียรความอดทนสติปัญญาเราไม่ลดละความเพียรพยายามเช่นนั้น อาสวะมันก็จะดับ สลาย ไปจากใจของเราได้ในที่สุดนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเข้าใจบำเพ็ญเพียรพยายามกัน เพราะอาสวะกิเลสเนี่ยมันให้ทุกข์ให้โทษ ให้ทุกข์ให้โทษมาก มันเกิดขึ้นโดยที่ว่า ไม่ต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกมากระทบเลย เราก็คิดดูเอาก็แล้วกัน มันไม่ต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกมากระทบเลย มันก็สามารถเกิดขึ้น ได้โดยลำพัง ตาม ที่เราอยู่ตามลำพังนั้นนั่นแหละเราคิดดูเอาก็แล้วกัน มันเกิดขึ้นได้ ในขณะที่เราอยู่ตามลำพังนั้นนั่นแหละ ไม่ต้องอาศัยการกระทบกับอารมณ์ภายนอกเลย มันจึงน่ากลัวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะ พระอรหันต์ขีณาสพเนี่ยเป็นผู้หลุดพ้นไปจากความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์เป็นผู้หลุดพ้นไปจากอาสวะกิเลสได้โดยชอบธรรมนั้นก็เพราะว่าท่านตั้งตบะธรรม จนมีพลังแก่กล้าขึ้นมาจิตของท่านเหล่านั้นก็เลยหลุดพ้นไปจากอาสวะกิเลสอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงได้โดยชอบของเราก็ต้องรู้จักทำความเพียรพยายาม ให้เบาบางไปจากอาสวะกิเลสเหล่านี้ซะก่อนก่อนที่มันจะหมดสิ้น ไปจากอาสวะกิเลสทั้งหมดเนี่ยมันต้องรู้จักขั้นเบาบางเสียก่อน เราจะต้องเข้าใจ บ่มอินทรีย์ พละกำลังของเราให้แก่กล้าขึ้นมาศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาต้องแก่กล้า มันประกอบบำเพ็ญเพียรพยายาม ศรัทธาก็ต้องมีพลังความเพียรก็ต้องมีพลังสติก็ต้องมีพลัง สมาธิก็ต้องมีพลัง ปัญญาก็ต้องมีพลังนั่นแหละสติปัญญาก็ต้องแหลมคมในขันธ์ห้าเสมอเป็นหลักไว้ แล้วต่อไปเราก็จะสามารถกำหนดรู้อาสวะกิเลส ได้แบบละเอียดละอออยู่ในหัวใจของเรานั้นมันจะมีกำลังสติปัญญามันจะแหลมคม เพราะฉะนั้นสติปัญญาเนี่ยต้องรู้จักกำหนดรอบรู้ในขันธ์ห้าเป็นหลัก แล้วสติปัญญานั้นก็รู้จัก รักษาสติสัมปชัญญะ แนบรู้อยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเป็นหลักไว้ให้ได้ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ อยู่กับร่างกายเสมอนั่นแหละสติสัมปชัญญะของเรานั่นแหละ สติปัญญากำหนดรอบรู้ในขันธ์ห้าทั้งวันสลายปล่อยวางความคิดทั้งวันก็ต้องชำนาญ สติปัญญาก็มารักษาสติสัมปชัญญะรักษาจิตใจ ให้อยู่กับภาวะ สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเป็นหลักในวันทั้งวัน ต้องเข้าใจบำเพ็ญกันอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การบำเพ็ญธรรม เพื่อสิ้นไปจากอาสวะกิเลสในหัวใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง อันนี้มันเป็นหน้าที่ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมะและเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีความตระหนักรู้ ที่รู้ว่ากิจที่ควรทำคือสิ่งใด ไม่ใช่ว่าการเกิดมาในโลกนี้ เราก็มัวมาแต่เพลิดเพลิน มา ดำรงตนอยู่ในลักษณะกินกามเกียรติเนี่ยจนตลอดชั่วชีวิตเนี่ยมันจะไปได้อะไรกินกามเกียรติเนี่ย นั่นนะมันเป็นเรื่องของการที่ว่าสะสมอาสวะกิเลสโดยตรง เพราะฉะนั้นใครละได้ ละเรื่องการกินกามเกียรติได้เนี่ย แล้วก็ หันหน้าเข้าหาพระธรรม หันหน้าเข้าหาอริยมรรคมีองค์8รักษาศีล5ศีล8ของเรา ศีล5บริสุทธิ์ศีล8บริสุทธิ์ได้ยิ่งดีเมื่อศีล8ศีล5ศีล8บริสุทธิ์แล้วเนี่ยก็ไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นศีลบริสุทธิ์แล้วก็ต้องรู้ไว้ว่าศีลนั้นต้องไปสนับสนุนการเจริญสติปัฏฐานธรรม ต้องไปสนับสนุนการเจริญสติสมาธิปัญญา อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมให้มีพลังแก่กล้าขึ้นมาให้ได้ ให้เข้าใจบำเพ็ญ ปฏิบัติกันอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ปรารภธรรมะให้พวกเราฟังพอสมควรแก่เวลาเอาแค่นี้ก่อนตั้งสติสัมปชัญญะ ภาวนากันต่อไป ตั้งสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันไป แม้เลิกฟังธรรมไปแล้วก็ตาม ตั้งสติสัมปชัญญะอยู่กับร่างกายเป็นหลักคอยกำหนดรู้พิจารณาสลายปล่อยวาง อาสวะกิเลสในหัวใจของเรา หรือความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเนี่ยคอยกำหนดรู้สลายปล่อยวางออกไปให้เราถึงดวงใจที่ว่างที่อิสระเป็นหลักนั่นแหละ แม้ว่าใจของเราว่างอิสระขนาดไหนก็ตามเราก็ต้องไม่ประมาทเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่รอบรู้อาสวะกิเลสในหัวใจของเรานั้นทั้งหมดอาสวะกิเลสในใจของเรานั้นมันมักจะหลบฉาก มันจะหลบฉาก มันจะหลบมันจะชอบหลบอยู่เบื้องหลังของใจที่ว่างที่อิสระนั่นแหละ ตราบใดที่เพราะฉะนั้น จึงบอกว่าอะไร คือว่างแบบใจว่างว่างแบบมีอาสวะกิเลสเหลืออยู่ก็มีอยู่ ว่างแบบอาสวะกิเลสดับหมดสิ้นแบบพระอรหันต์ก็มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบดู ว่างแบบพระอริยเจ้าขั้นต่ำรองลงมาเนี่ยมันก็ยังมีอาสวะกิเลสนะ ว่างแบบพระโสดาบันเนี่ยอาสวะกิเลสก็ยังมีอยู่ ว่างแบบ ว่างอิสระจากธาตุสี่จากขันธ์ทั้งห้า ว่างอิสระจากความคิดปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงแบบพระสกทาคามีนั้นก็อาสวะกิเลสก็ยังมีอยู่แต่อาสวะกิเลสจะเบาบางลงนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ว่างแบบอาสวะกิเลสเหลืออยู่ และมีอยู่หรือไม่มีเราจะต้องรู้ชัดอาสวะกิเลสหลบฉาก และจู่ๆมันก็คุกรุ่นขึ้นมาเนี่ยคุกรุ่นขึ้นมาในท่ามกลางใจที่ว่างก็ได้เราก็คอยกำหนดรู้สลายปล่อยวางไปเรื่อยๆมันก็จะเบาบางเบาบางผลสุดท้ายมันก็จะ หมดสิ้นใจมันก็จะประกาศอิสรภาพสูงสุดได้ คือความหลุดพ้น อันไม่กลับกำเริบนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ตั้งสติสัมปชัญญะ เอวังพอสมควรเอาแค่นี้ก่อน